โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นโหมดใหม่ใน อาร์ วี นะครับ ชื่อโหมดอ่า Carano Chess นะครับ เป็นโหมดใหม่ที่เพิ่งมาในเดือนเมษายนปี หกสาม นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้ามาในเกมกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับเข้ามาในเกมแล้วเนาะ ก็คือโหมดโหมดใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะวันนี้ผมจะมาสาธิตการเล่นอ่าหกเมจสาม Demon นะครับ มาถึงเริ่มแรกเราก็เลือกตัวแท้งกับตัว carry ไว้เลย เอามาโจมตีแล้วก็หาตัวล้วงสักตัว แต่ในนี้มันไม่มีตัวล้วงให้ผมเราก็ไม่เป็นไร โอเคครับ ลงลงลง ลงในหมากเลย ก็ถ้าเกิดเริ่มแรกๆก็พยายามทำให้อ่ามันถึงเวลสี่เร็วๆนะครับ ถ้าถึงเวลสี่เร็วๆก็ได้เปรียบนะครับ ได้ฮีโร่สี่ตัว โอเค เจอกับ เรามาเจอกับบอทเนาะ บอทนี่โอเค สู้ไม่ยากหรอกครับ ไม่เท่าไหร่ครับ บอท บอทง่ายอยู่ หาเจอกับ เจอกับคนทั่วไปนี่ก็สู้ยากอยู่นะครับ ในสาธิตการดูบอท อ้าว เจอกับบอทอีกแล้วนะครับโอเค สู้กับบอท อืม ได้ชนะอยู่นะครับ ชนะสบายสบายอยู่ โอเคครับผมก็ชนะแล้ว ได้เงินมาพยายามเก็บเงินให้มันได้สามสิบบาทนะครับ เพราะว่ามันจะได้ดอกเบี้ยเยอะ แต่ถ้าเกิดเราสู้เขาไม่ไหว เราก็ไม่ต้องไปฝืนเก็บหรอกครับ พยายามเอาตัวดีๆมาก่อน เอาเผ่าดีๆนะครับ เผ่า เลือกเผ่าดีๆมาก่อน โอเค เราก็เจอตอนนี้เราเจอกับคนเนาะ สู้กับคนในการดูว่าเป็นคนหรือเป็นบอทก็ดูไม่ยากตรง ตรงอ่า ตรงหน้าจอเนี่ยครับ มันจะมีรูปคนอยู่ ตรงที่เราสู้ครับ ตรงแถบ แถบชื่อ โอเคครับ เราก็แพ้รอบแรกมาเราก็แพ้ แพ้เขา เพราะว่าฮีโร่เรายังสู้เขาไม่ได้นะต้นเกม อาจจะเป็นที่ว่าเราอาจจะดองตังสามสิบแล้วเราเลยเลือกตัวฮีโร่ยังไม่ได้เยอะนะครับ โอเค ผมพยายามจะเลือกเมจมาเยอะๆ แล้วก็ได้อา อา อาดูอินมาเนาะ ได้อาดูอินมา โอเค อาดูอินผมเวลสองอะเนาะ ก็แม็กผมก็เวลสองละ ก็ถือว่ามีตัวแท้งอึดอยู่ ตอนนี้ยังไม่มีตัวตัวล้วงนะ แต่ก็คงรอดูไปก่อนว่าจะเล่นตัวล้วงไหม ถ้าเกิดมันมีฮีโร่ล้วง ก็อาจจะหยิบมานะครับ รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับ โอเคครับ มันอาจจะมีบางตอนที่ข้ามฉากไปหน่อยนะ เพราะว่ามันมันกินเวลาเนาะ <laughs> มันนานเกินนะครับ โอเคแล้วก็ได้เลเวลมาแล้ว ได้เงินมา รอสักแป๊บนะครับผม สุ่มฮีโร่ไปเรื่อยๆนะครับ พยายามสุ่ม ได้แม็กมาเวลสองแล้วครับ โอเคครับ แม็กก็ถือว่าต้นเกมนี่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ ถือว่าอึดอยู่ พยายามเอาตัวแท้งบังบังเยอะๆนะครับ ตัวแท้งนี้มันจะได้ตัวล้วงมันจะได้ไม่มาโจมตีเราเยอะ โอเคครับ กอหน่อย เจอกับคนเนาะ โอเคก็ชนะ แบบชิวๆอยู่ แล้วก็เลือกฮีโร่ เอ้ยเลือกเลือก item นะครับ ก็พยายามเลือก mage มา เพราะผมคิดอยู่ว่าผมจะเล่นสาย mage เอาตัว mage มาไว้ตรงข้างล่างตัวสองตัวละเอา โอเคได้แม็กแล้วครับ ไฮยาเตะไฮยาเตะก็จำเป็นอยู่ครับต้นเกม โอเคเรามาเจอกับ bot สู้กับ bot bot นี้ก็ข้ามไปนะสู้ง่ายอยู่ เอาละครับได้ตังค์มาเราก็พยายามเลือกฮีโร่ครับแม็กเราเหมือนจะเวลสามแล้วนะ โอเค แล้วก็คิสซี่ เอาละเราได้ mage มาหลายตัวแล้วนะได้ mage มาประมาณสามตัวละ โอเคได้ mage มาสามตัวละ ผมเอาอีกนิกลงก่อนนะ อีกนิกก็น่าจะโอเคอยู่ มัน skill ป่วนป่วนดีอ่ะ อ่าเห็นไหมเป็น skill ไฟป่วนดี โอเคเจอกับคนเราก็ชนะ โอเคครับ ได้ตังค์มาข้ามมาแล้วก็ได้ตังค์มาละ อาจคลิปอาจจะดูงงหน่อยครับตอน เป็นคลิปช่วงแรกๆอาจจะตัดยังไม่สมบูรณ์นะครับตัดไปข้ามไปข้ามมาผมก็งงนะผมตัดอะไรของผม ถ้าเราไม่รู้ว่าสุ่มฮีโร่ไปแล้วมันมันไม่ค่อยได้ตัวดีๆมาให้เราก็ up level นะครับ up level ตรงข้างๆตรงแถบสีฟ้าๆนั่นนะครับ โอเค ชนะแล้วครับ อ๋อได้อีกนิกมาอีกตัวหนึ่ง นิกเวลสองนะ ถือว่าโอเค เอา mage สามแล้วนะเราเรา เราพยายามที่จะเอา mage หกเพราะว่า mage นี่ถือว่าโกงเหมือนกันนะครับ ได้อีกนิกเหมือนกัน ว่าอีกนิกผมน่าจะสามแป๊บเดียว อ้าวอะดูอะดูอินมาสวย สู้กับบอทนะไอ้สู้กับคลิปเพื่อได้ drop item นะ โอเคครับสวย เราก็ได้ item tank มาแล้วก็เอาให้แม็ก ก็ถือว่ามันเป็นตัวยืนค้ำได้ดีเหมือนกัน โอ้อาดูอินมารัวๆเลยวะ โอเคเจอคนเนาะเจอกันที่หนึ่งนะ แล้วเราเล่นสาย mage แล้วเริ่มสู้สบายแล้วนะ skill เราโคตรแรง ไม่ธรรมดานะ drop item มาด้วย พยายามเอากันเวทมาก่อนเนาะ จริงมันก็กันเวทได้สองอันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เพิ่มเกาะด้วยดีเหมือนกัน โอเคไม่รู้เอาอะไรก็อัพเวลไปก่อน อืมเวลเจ็ดแล้วนะก็วางสามารถวางตัวป่วนมาตัวหนึ่ง โอเคก็เริ่มเกมแล้วนะเจอกับ เจอกับบอทเนาะ สู้ง่ายๆอยู่ โอเคชนะเราก็ได้ตังค์มาแล้วแล้วก็ ให้เตะเลย เริ่มไม่ค่อยจำเป็นแล้วนะผมว่า อาจจะเก็บมาก่อนอาจจะเอาพยายามให้ mage มันเยอะๆ fighter สองเนาะ fighter สอง mage สาม โอเคได้อีกนิกมาหลายตัวอยู่เนาะอีกนิกน่าจะสามแป๊บเดียว เพราะว่ารอบนี้คือ drop drop เร็วมากอะ อืมลู ลูเมียก็โกงอยู่นะ skill มันอะ ได้เห็นตีใบมาอีกนิกเวลสามพอดีสวย โอเค mage แล้วหกตัวนะ mage หกก็ถือว่า แรงอะโคตรแรง แรงจัด รอบนี้ก็เจอกับคนนะ คนหรือบอทไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นคน โอเคครับเพื่อชิวๆสบายๆ mage หกแล้ว mage หกก็ถือว่าโกงนะจริงๆ mage หก diamond หนึ่ง สุ่มตัวไปเรื่อยๆหา โอเค mage เราได้สองตัวละสองดาวสองตัวสวย เพต้าก็โอเคนะเป่าทีนี้กระจายอะ skill ทีนี้คือแบบ ถ้าเป่าสวยๆได้นี่คือแจ่มอะครับ แล้วหมากในเกมเราพยายามวางวางกันเขานะ ในเกมผมอาจจะไม่ได้วางหมากที่มันแบบ กันอะไรมากเพราะว่ามันเป็น ยศยังไม่สูงเนาะยศโกอยู่ โอเคได้ item tank มานะครับ ใส่ให้ตัวแท้งๆอึดๆไว้ยืนค้ำสบายๆ อ่า ได้กบมาอดูอิน ไม่เอาแล้วนะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นสายดูอิน เราจะเล่นสาย mage แล้วก็สาย demon พยายามหาตัว demon โอเค เอา เอานี้มาวางแล้วมา เอาเพต้ามาวางเป่าดูโอ้โห มุมนี้สวยเพต้าน่าจะเป่าสวยเลยนะ ถ้าเกิดได้เป่านะ โอ้โห เป่าตรงอีก ไม่เป่าเฉียง ไอเทมนี้ก็ถือโอเคนะ buff buff ทีมได้อยู่ อ่า อ่า ได้วอลคอร์ดมาแล้ว diamond มาสองตัวนะ แต่เอาเอาลงกันไม่ได้นะ ถ้าเกิดเอา diamond ลงสองตัว เอฟเฟกต์มันก็จะหายนะ เราต้องลงหนึ่งตัว ถ้าไม่ลงหนึ่งตัวก็พยายามลงสามตัวไปเลย แต่ถ้าลงสามตัวมันจะบางไง เขาต้องอัปเกรดให้มันได้เยอะๆก่อน อัปเกรดตัวละครให้มันได้เยอะๆ diamond นี่ถือว่าเป็นเผ่าที่ หายากอะเพราะว่าวอลคอร์ดมันไม่ค่อย drop อะมันมีน้อยมาก แล้วส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะไม่เล่น เพราะว่ามันเสียเวลามากที่จะมา เล่น diamond แล้ว โอกาสชนะมันก็มีน้อยมาก ตัวมันมาช้ามากเลยครับ มาหลังเกมอะ สุ่มมาเรื่อยๆ แล้วก็เอาไดเพต้ามาแล้ว ขาย ขาย ขายทิ้ง เอาเพต้า เล่น mage หกพอละ ถ้าไม่รู้ว่าจะอัพทำอะไรก็อัพเวลนะ อ่า อัพเวลไปเถอะ ตัวละครถ้าเกิดมันแบบสุ่มรีไปสองสามทีแล้วแม่งไม่ค่อยมาอัพเวลไปเถอะ สบายดี เวลมันจะได้ขึ้นไวๆ ตัวละครมันจะได้ใส่เยอะๆ โอเค เพต้ามาเนาะ ได้มาหลอดมาตัวนึงละ มาหลอดมา วอลคอร์ดมา เพต้ามา รออัพ รออัพ อ่า มาหลอดกับ วอลคอร์ดให้มันได้สองดาวไวๆนะ โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้เราสู้สบายแล้ว แล้วแบบ mage หกก็ถือว่าแรงแล้วแบบแก้ยากอ่ะ อืม เน้น mage อย่างเดียวแล้วตอนนี้ เห็น เห็นเขาบอกกันนะว่าถ้าเกิดเราเจอ mage หกเนี่ย ให้เอาสามดาบม่วงมาสู้ได้ ผมก็ไม่ค่อย ยังไม่ค่อยเก่งนะผมว่า ฟังดูเขามาเล่น เล่นมาก็โอเคอยู่ สามดาบม่วงสู้ mage ได้นะ เพราะมันน่าจะมี passive กันเวท โอเคครับ ได้ item mage มา สวย เอาตัวให้ให้เพต้านะ เป่าทีนี้แรงอะ วงกว้างอะ อืม ได้บอคอนอีกหนึ่งตัว ได้กบมาด้วย สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ รีไปเรื่อยๆ ว่าถ้ารีไม่ได้ อ้าวเหลือสามสิบสี่บาท สี่บาท ไม่เป็นไร สุ่มไป แล้วแต่เราเราจะทำอะไรก็ได้นะครับ โอเคเราก็สู้ครับ ผมพยายามจะดองตังไว้สามสิบบาทนะครับ เพราะมันจะได้ดอกเบี้ยหลายบาทเนาะ อย่างที่บอกไว้ต้นคลิป โอเคครับ เราก็ได้ไอเทมดอกไอเทมมาแล้ว แล้วก็ เลือกเป็นแบบนี้ อืม เพราะว่าจะได้ไอเทมเมจ สุ่มตังมาแล้วก็สุ่มสุ่มสุ่ม เพต้านะ เพต้าเป่าสวยนะ รอบนี้น่าจะสวยนะ ถ้าได้เป่าอ่ะ สวยนะ โอเคครับ อืม เวเลสมาละ ตัวเราเต็มช่องแล้วนะ พยายามหาตัว โอ้ เออ อดูอินขายไปเลย ไม่จำเป็นผมว่า เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วอดูอิน เอามายืนค้ำไม่ใช่ เราจะเอาสาม ไดมอนด์ลงแล้วนะ เดี๋ยวสักพัก โอเค สู้สบายเลยนะ อ่าเวเลสสองดาว สวย อืม อืม ไอ ตัวทรายก็ถือว่าโกงเหมือนกันนะ skill มันปล่อยทรายไปทีนี่โอ้โห วงกว้างอยู่นะ คาฟินี่ก็โกงครับจริงๆ คาฟินี่ถ้าเอามา combo กับ กับพวกมันอะ ผมก็เรียกไม่ถูกว่าเผ่าอะไรนะ เผ่าคาเฟคาฟินี่อะ โอเค อืม หาตัวยากขึ้นนะ หลังเกม ไม่ค่อยมี drop ให้เราละ โอเคเอามาสู้กับบอส drop item ต่อนะครับ drop ได้เฮมเวท ใส่ โอเคแล้วก็ได้เคียวมาเคียวมาก็เอาให้ตัวแบบที่มัน โดนล้วงแล้วมันแบบไม่ ได้ยืนอะตัวแบบ ที่มันโดนล้วงง่ายอะ ผมพูดไม่ถูกผมก็ใส่ให้ไปเรื่อยนะ <laughs> อืม ลูเมียลูเมีย โอเค อืม ได้อยู่สู้สบายอยู่ ชิว ไอเทมแล้ว ผมชอบเลือกแบบสุ่มนะบางที อันนี้ตัว mage ผมเยอะก็เอามาใส่ให้ตัว mage นะ เพราะว่ามงกุฎก็แรงเหมือนกันนะเอาใส่ตัว mage อะ อืม เฮต้านะ แต่แบบช่องเต็มหมดเลยอะไม่รู้จะ รู้จะเอาไปใส่ก็ใส่ไม่ได้ซื้อก็ซื้อไม่ได้ช่องเต็ม โอเคครับเจอกับเจอกับผู้เล่นเนาะ เขาก็น่าจะสู้ผมไม่ได้แล้วแหละเพราะ หลังเกมผมก็ ถือว่าโกงแล้วว่าหกเมตรอะ ถ้าเขาจะสู้ได้ก็ต้องเอาสามแบบมงมาสู้ อืมเอาเวลเวลเก้าเลยเนาะจะได้เอา diamond มาลงละ โอเคเอาอาดูอิน เอาอาดูอินขายทิ้งเลยนะจริงๆหลังเกมไม่ไม่ต้องเอามาละ มีมาหลอดมาหลอดมาอีกตัว อ่ามาหลอดสองดาวสวย รอบสุดท้ายนะพยายามใช้เหรียญให้หมดเลย หรือว่าแบบลอง รอบแบบท้ายๆถ้าเกิดคุณจะแพ้คุณก็ใช้เหรียญให้หมดเลยก็ได้นะครับพยายามหาตัวเผื่อมัน drop ได้ตัวดีๆได้สามดาวขึ้นมาฟุกได้สามดาวอาจจะมีสิทธิ์ชนะอยู่นะ นะรอบนี้ก็สาม diamond ละสาม diamond หก mage สอง fighter combo นี้ก็ถือว่าโกงนะ โอเคครับสวย ชนะแบบชิวๆ โอเคครับก็ ฝากติดตาม ช่องทางผมด้วยนะครับ YouTube ตีนหมี Channel ตีนหมีนะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปใหม่ อาจจะยังแบบพูดขัดๆอยู่ว่าขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็รายละเอียดในเกมอาจจะแบบมียังไม่เยอะนะครับ ก็ ขอประทานโทษด้วยนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม